อันชาวบ้านทำงานเพื่อกามเกียรติ จึงเกิดความตึงเครียดจนสั่นเสียว ส่วนชาววัด มุ่งขจัด ไปท่าเดียว มิให้เกี่ยวเกียรติกาม มุ่งงามธรรม จึงเกิดมีเครื่องวัด วัดชาวบ้าน ด้วยเงินงานอดอยากหรืออิ่มหนำ ส่วนเครื่องวัดชาววัด วัดกิจกรรม ว่าเขาทำให้ว่างได้เท่าไรแล ถ้าชาววัด อึดฮัดมุ่งกามเกียรติ มันน่าเกลียดแสนกลคนตอแหล ถ้าชาวบ้านเกียจคร้าน งานเชือนแช ก็มีแต่ทุกข์ทนหม่นหมองไป จึงขอให้ชาวบ้านเป็นชาวบ้าน ผสมผสานเกียรติกามตามวิสัย ให้ชาววัดเป็นชาววัด กระจัดไกล เพื่อพ้นภัยเกียรติกามงามนักเอ่ย ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าเช้านี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเข้าพรรษามาได้อาทิตย์กว่าๆเราก็ยังต้อง ทำความเพียร บทกลอนตอนต้นนั้นพูดถึงเรื่องของ ฆราวาสญาติโยมแล้วก็ บรรพชิตหรือว่านักบวช โดยเฉพาะในช่วงต้นพรรษาอย่างนี้ เราก็จะ ได้เห็นกิจวัตรกิจกรรมของพระศาสนา ในหลายๆด้าน เนื่องจากว่ามีพระภิกษุ เพิ่มมากขึ้น จากนอกพรรษา ในพรรษา เวลามี งานพระศาสนาไม่ว่าจะเป็นงานมงคลหรืองานอวมงคล เวลาญาติโยม นิมนต์พระช่วงนี้ก็จะมี พระภิกษุ ช่วยทำ กิจหมายถึงว่า กิจนิมนต์นี่มีพระเยอะ ถ้าเป็นนอกพรรษาหรือว่าก่อนเข้าพรรษา เวลานิมนต์พระไปทำบุญนู่นนี่นั่นก็จะต้อง ไปรับหลายวัด <laughs> แต่ช่วงนี้นี่วัดเดียวก็ สามารถที่จะ บำเพ็ญศาสนกิจให้สำเร็จลุล่วงไปได้ แล้วก็ ในพรรษาก็จะมีการเรียนการสอนนักธรรม ก่อนออกพรรษาก็จะมีการสอบนักธรรมชั้นตรี ชั้นโทชั้นเอกก็สอบ หลังจากออกพรรษาไปแล้ว ส่วนธรรมศึกษา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือขัดข้อง ก็จะส่งชื่อนักเรียน เข้าสอบเป็นปกติ ถ้า ไม่มีโรคโควิดระบาด หรือว่ามี การเปลี่ยนแปลงทางเหตุการณ์บ้านเมือง ก็จะต้องมีการศึกษาเล่าเรียน สำคัญคือเรียนแล้วนำไปปฏิบัติ เพราะว่าการปฏิบัติก็คือการวัดผล ว่าบุคคลคนนั้น ไม่ว่าจะ เป็นผู้ครองเรือนหรือเป็นบรรพชิต ได้ รับผิดชอบต่อหน้าที่ตนเองได้มากน้อยแค่ไหน ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ ก็บอกว่าเครื่องวัด ชาวบ้านก็ดูที่ผลงาน การ อยู่ดีมีสุขนี่ ธุรกิจภายในครอบครัวหรือว่าการดำรงชีวิตนี่ สามารถที่จะ อยู่ได้โดยไม่ กัดสนจนยาก หรือว่าอยู่แบบ ปากกัด ตีนถีบ <laughs> ทุกทรมานกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวัน หรือว่าบางคนประสบความสำเร็จในชีวิต ก็คือดู หน้าที่การงาน ส่วนเครื่องวัดบรรพชิตหรือนักบวชก็ดูว่า ความบำเพ็ญทางจิตนี้เจริญมากน้อยแค่ไหน สามารถละความโลภความโกรธความหลงได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะในพรรษาอย่างที่กล่าวแล้ว กิจวัตรกิจกรรมของพระนี่ จัดเต็มรูปแบบ ทุกวัดทุกสำนักนี่ ก็ต้องมีการทำกิจวัตรที่เต็มรูปแบบเช่น ตื่นเช้าทำวัดสวดมนต์บิณฑบาตกวาดวัด ปลงอาบัติ ขวนขวายปัจเจเวก ดูแลอุปถากอุปัชฌาย์อาจารย์ บริหาร สิ่งของของสงฆ์ ดำรงตนให้น่ากราบไหว้ อย่างเนี้ย ถือว่าเป็นกิจที่ บรรพชิตจะต้องทำ แต่จริงๆแล้วไม่ว่าในหรือนอกพรรษา กิจวัตรกิจกรรมที่ดี ก็ต้องทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์พร้อม แต่ในพรรษานี้เข้มข้นหน่อย เนื่องจากว่า มาอยู่กันเป็นหมู่คณะมากๆเราต้องมีการ ทำให้ดีให้ถูกต้อง นี่ปีนี้ การอบรมพระนวกะ ของอำเภอควนขนุนก็กำหนดที่ วัดเขาโพรกเพลง ใน อีกไม่กี่วันข้างหน้านี่ ก็จะมีการอบรม ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด นะที่วัดเขาโพรกเพลง พระนวกะก็คือผู้ที่มีพรรษา ยังไม่พ้นห้าพรรษา นะ ก็เข้าอบรมรับความรู้ แนวทาง ปฏิบัติตนปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเพราะจัดว่าเป็นผู้ใหม่เข้ามานะก็จะได้เรียนรู้ธรรมวินัยโดยเฉพาะในเบื้องต้น ว่าควรวางตัวอย่างไร ควร ศึกษาหลักธรรมข้อไหนก่อนเพราะว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีมากนี่ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนก็คือเรื่องของ วินัย เพราะวินัยบางอย่างมันมีตั้งแต่ เบาไปหาหนัก วินัยเล็กๆน้อยๆ อาจจะผิดพลาดกันบ้าง แต่ว่า <laughs> วินัยข้อที่หนักเช่น สังฆาทิเศษหรือปาราชิก ถ้าต้องกันแล้วก็จะ ทำให้เกิดความเสียหายได้ ทั้งต่อ ตัวพระคุณเจ้าเองแล้วก็ต่อพระศาสนา ถ้าเกิดว่า ไปต้องโดยรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ผลเสียก็จะ ตามมาภายหลัง เกิดวิปฏิสารหรือร้อนใจ แต่ถ้าปฏิบัติตนปฏิบัติตัวได้ถูกต้องก็เป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธา ของ พุทธบริษัท และสาธุชนคนทั้งหลาย เอาละวันนี้ก็จะดำเนินรายการต่อในเรื่องของธรรมะภาคปฏิบัติ วันอาทิตย์ที่แล้วนั้นได้กล่าวไปถึงตอนที่ พระพุทธเจ้าตรัส เรื่องสติปัฏฐานสี่สำคัญคือต้องมีความเพียร ความเพียรนั้น เมื่อมีความเพียรก็จะได้ผล พระผู้มีพระภาคตรัส ไว้ที่นครสาวัตถีในครั้งนู้น ว่าความเพียรนั้น ให้ผลสองอย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ ที่ภิกษุมีความเพียรแล้วคือเห็นกายในกาย มีสติสัมปชัญญะ ก็จะให้ผล หรืออานิสงส์สองอย่างหลักๆคือกำจัดอภิชฌาและโทมนัส เมื่อพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ เห็นจิตในจิตอยู่เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ ก็จะกำจัดอภิชฌาและโทมนัสได้ ด้วยสติปัฏฐานสี่ เพราะเจริญ หรือทำให้มาก ผลสองประการที่จะพึงหวังได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง คือบรรลุอรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่ออุปธิ อุปาทิคือความ ยึดมั่นถือมั่น แม้ ความยึดมั่นถือมั่นยังเหลืออยู่ ก็จะได้เป็นพระอนาคามี เนี่ยสูงสุดเลยนะสูงสุดคือบรรลุอรหัตผล รองลงมาก็เป็นพระ อนาคามี พระอนาคามีคือผู้ที่ไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีก เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็จะไปบำเพ็ญความเพียรต่อจน เข้าสู่มรรคผลนิพพาน และผู้เจริญ สติปัฏฐานสี่นี่ชื่อว่าทำให้แจ้งซึ่งอมตะ อมตะคือความไม่ตาย ความไม่ตาย ญาติโยมอยากรู้ไหมว่าทำอย่างไรคนเราจึงจะไม่ตาย ก็ต้อง ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างที่ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่เหล่านี้ ที่มีความเพียรเจริญ มีสัมปชัญญะ สามารถกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ เมื่อเธอพิจารณาอยู่ ย่อมละความพอใจในกายนั้น เพราะละความพอใจได้ ชื่อว่าทำให้แจ้งซึ่งอมตะ กันกวางแลเมื่อไหนท่านก็ <laughs> พระพุทธเจ้าว่าถ้าใครอยากเป็นอมตะนี่ต้อง ละความพอใจในกาย ชื่อมันมีนะเขาเรียกว่า สักกายทิฏฐิ ความถือตัวถือตนว่าเป็นเราเขา เนี่ย ก็ คล้ายๆกับคำว่ามานะมานะนั้นเน้นน้ำหนักไปที่ใจ แต่สักกายะสักกายะสักกายะกายเน้นมาที่กาย ก็ละความพอใจในกายก็ ชื่อว่าทำให้แจ้งซึ่งอมตะ แต่นี่เป็นขั้นต้นนะที่กล่าว ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ เมื่อเธอพิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายอยู่ ย่อมละความพอใจในเวทนาทั้งหลายนั้นได้ เพราะละความพอใจได้ จึงเป็นชื่อว่ากระทำให้แจ้งอมตะ นะ ก็คือต้องครบทั้งสี่นะ ฐานกายฐานเวทนา ฐานจิต แล้วก็ฐานธรรม เนี่ยเรียกว่า ทำให้แจ้งอมตะ กำหนดรู้ กำหนดรู้ทั้งสี่ฐาน ละความพอใจได้ ส่วนการเกิดดับแห่งสติปัฏฐานสี่นี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ว่ามันเกิดดับ ได้อย่างไร การเกิดดับนี้เพราะ เพราะอะไรนะ คือ กายเรานี่เกิดมาเพราะว่าเรามีอาหารหล่อเลี้ยง ตั้งแต่เป็นทารกเป็นเด็กน้อย เราก็อาศัย เลือดหรือว่าน้ำนมของมารดา อาหารจากสายสะดือ พอโตขึ้นมาเราก็รับประทานอาหารได้เอง อาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงร่างกาย ส่วนถ้าจะดับกายนี่ก็เพราะว่าดับอาหาร คือ คือชีวิตถ้าไม่มีอาหารก็ตาย กายก็ดับ ส่วนเวทนาล่ะ เวทนามันเกิดเพราะอะไรท่านฟัง ไอ้ที่เรารู้สึก สุขบ้างทุกข์บ้าง ท่านเรียกว่าเวทนานี่เกิดเพราะ ผัสสะเป็นปัจจัย ทำให้เกิดเวทนา ทีนี้เราจะดับผัสสะได้นี่ ก็ต้องดูที่จิตดูที่ใจให้เห็นความเกิดดับแห่งรูปนาม เมื่อเห็นความเกิดดับของรูปนามได้ก็สามารถที่จะทำมนสิการคือความคิดในใจโดยแยบคาย เนี่ยก็สามารถที่จะ ดับ ความปรุงแต่งทางจิต ด้วยมนสิการ ก็จะดับผัสสะ เป็นเหตุให้เกิดเวทนาได้ แล้วพระพุทธเจ้าก็เตือนพระภิกษุทั้งหลายว่า ให้ทำความเพียร ในสติปัฏฐานสี่ให้มาก ย้ำแล้วย้ำอีกเพราะว่าเป็นกองแห่งกุศล สติปัฏฐานสี่นี่เป็นกองแห่งกุศล หมายความว่า เป็นสิ่งที่เกิดปัญญา ในทางฝ่ายดี เป็นกองนะ เป็นกองเพราะช่วยกำจัดกิเลส คืออภิชฌาและโทมนัส จากนั้นพระองค์ก็บอกว่าให้สำรวมใน ปาติโมกข์ ก็คือ ศีลธรรมวินัยตั้งใจด้วยความไม่ประมาท สมาทานศึกษา ให้มีความอาจหาญแกล้วกล้า อยู่ใน ธรรมวินัยหรือปาติโมกข์นั้น ถ้าจะอยู่ในหมู่คณะก็จะเป็นผู้ที่งดงามในหมู่คณะ ถ้าปลีกหรือหลีกเว้นออกไปก็จะ อยู่ได้ด้วยตนเอง คือมีความเข้มแข็ง ที่จะได้บรรลุธรรม เป็นลำดับขั้นไป เหมือนภิกษุที่ปลีกวิเวกเพื่อไปทำความเพียรอย่างนั้นน่ะ เนี่ย แต่ความเพียรนี่พระพุทธเจ้าตรัส ไว้สี่อย่าง อย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาบ่อยๆสัมมาประธานสี่นั่นเอง สัมมาประธานสี่ ระวังบาปอกุศล ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ถ้าบาปอกุศลเกิดขึ้นแล้วก็พยายามละ ละละบาปอกุศล จากนั้นก็ ทำความดี สร้างกุศลให้เกิดขึ้น เมื่อกุศลเกิดขึ้นแล้วก็รักษากุศลหรือความดีนั้นไว้ ให้ได้ เนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีน หลั่งไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีนแม้ฉันใด ภิกษุเจริญสัมมาประธานสี่ กระทำให้มากซึ่งสัมมาประธานสี่ ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพานฉะนั้นเหมือนกัน พระพุทธเจ้าเปรียบด้วยสายน้ำหรือแม่น้ำ ว่าไหลไปทางใดก็ เหมือนกับการที่ภิกษุปฏิบัติธรรมเจริญสติปัฏฐานสี่ ก็ไม่ไปที่อื่น ทิศที่ไปก็คือนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเจริญสัมมาประธานสี่กระทำให้มากซึ่งสัมมาประธานสี่อย่างไรเล่า ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมยังฉันทะ ให้เกิดความพยายาม ปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อไม่ให้บาปอกุศลที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น เพื่อละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น เพื่อความดำรงอยู่ เพื่อความไม่เลือนหาย เพื่อความมียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อความไพบูลย์เพื่อความเจริญเพื่อความบริบูรณ์แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจริญสัมมาประธานสี่ กระทำให้มากซึ่งสัมมาประธานสี่อย่างนี้ ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ได้ยินดังนี้แล้วญาติโยมก็คงจะมี กำลังจิตกำลังใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราได้ยินได้ฟังเรื่องความเพียร อย่างนี้มา นับไม่ถ้วนแล้ว คือเรื่องของการ ระวังบาป ละบาป บำเพ็ญบุญรักษาบุญนี่ ได้ยินมามากแล้ว แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสยืนยันเนี่ยอย่างที่ตรัสไว้ใน ปาจีนาทิสูตร ว่าถ้าทำได้ ก็ไม่ไปอื่นไม่เป็นอย่างอื่น มีนิพพานเป็นที่หมาย อย่างแน่นอน เนี่ย ย้ำแล้วย้ำอีกแล้วก็ตรัสไว้ในหลายๆที่ ใน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพุทธกิจตลอดสี่สิบห้าพรรษานี่ พระพุทธเจ้าเสด็จไปหลายที่พบกับหลายบุคคล แต่ว่า สิ่งที่ไม่เปลี่ยนก็คือตรัสเป็นไปในทิศทางเดียวกัน วิธีการเดียวกัน ให้เจริญ สติปัฏฐานสี่ แล้วก็ อิทธิบาทสี่ด้วยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังโยชน์เป็นส่วนเบื้องบน ห้า สังโยชน์เป็นส่วนเบื้องบนห้าเป็นไฉน ที่ว่าสังโยชน์เบื้องสูงนี่คืออะไรท่านก็ คือรูปราคะ ความ ติดใจใคร่ในรูป อรูปราคะ ความติดใจในสิ่งที่ไม่มีรูป มานะ ความถือตัว อุทธัจจะ ความคิดฟุ้งซ่าน อวิชชาความไม่รู้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องบนห้านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมมาประธานสี่อันภิกษุเจริญเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละ ซึ่งสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องบนห้า สัมมาประธานสี่เป็นไฉน ก็คืออย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่ ระวัง บาปละบาป สร้างกุศลรักษากุศล พระพุทธเจ้าบอก ทำให้ยิ่งยิ่ง <laughs> ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ประกอบด้วยอิทธิบาทสี่อย่างที่บอกแล้ว อิทธิบาทสี่ญาติโยมคงจะพอจำได้ใช่ไหม คือฉันทะวิริยะ จิตตวิมังสา แต่ทรงเน้นในเรื่องของสมาธิที่เกิดกับจิต อิทธิบาทสี่ที่เรา พูดกับคนทำงานหมายถึงว่าญาติโยมทั่วไปหมายถึงว่าให้ เกิดผล คือการทำงาน แต่อิทธิบาทสี่ที่นำมาใช้กับจิตนี่ พระพุทธเจ้าเน้นในเรื่องของ สมาธิ สมาธิซึ่งประกอบด้วยธรรมวินัยเป็นหลัก ถ้าเจริญมากๆก็ เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์ อย่างฆราวาสญาติโยมก็เจริญอิทธิบาทสี่มากก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เนี่ย ญาติโยมอาจจะได้ ผลทางจิตบ้างเป็นส่วนประกอบ แต่ว่าพระภิกษุที่บำเพ็ญอิทธิบาทสี่ซึ่งเน้นสมาธิ ก็ได้เรื่องของจิตมากกว่าเรื่องของ งานด้านวัตถุ นะเข้าใจอย่างนี้นะ แล้วพระพุทธเจ้าก็นำมาเล่าว่าเรื่องอิทธิบาทสี่นี้เกิดขึ้นที่พระนครสาวัตถี ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อก่อนแต่ตรัสรู้ ครั้งเราเป็นพระโพธิสัตว์ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ได้มีความคิดอย่างนี้ว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ของการเจริญอิทธิบาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราได้มีความคิดอย่างนี้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยฉันทสมาธิ และประธานสังขาร ว่าฉันทะของเราจักไม่ย่อหย่อนเกินไป ไม่ต้องประคองเกินไป ไม่หดหู่ในภายใน ไม่ฟุ้งซ่านไปในภายนอก และเธอมีความสำคัญในเบื้องหลังและเบื้องหน้าอยู่ว่า เบื้องหน้าฉันใด เบื้องหลังก็ฉันนั้น เบื้องหลังฉันใด เบื้องหน้าก็ฉันนั้น เบื้องล่างฉันใด เบื้องบนก็ฉะนั้น เบื้องบนฉันใด เบื้องล่างก็ฉะนั้น กลางวันฉันใด กลางคืนก็ฉะนั้น กลางคืนฉันใด กลางวันก็ฉะนั้น เธอมีใจเปิดเผย ไม่มีอะไรหุ้มห่อ อบรมจิตให้สว่างอยู่ ภิกษุย่อมเจริญอิทธิบาทสี่ประกอบด้วยวิริยสมาธิ และประธานสังขาร ดังนี้ว่า วิริยะของเราจักไม่ย่อหย่อนเกินไป ไม่ต้องประคองเกินไป ไม่มีอะไรหุ้มห่อ อบรมจิตให้สว่างอยู่ ภิกษุย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยจิตตสมาธิ และประธานสังขารดังนี้ว่า จิตของเราจะไม่ย่อหย่อนเกินไป ไม่ ตึงเกินไป ไม่มีอะไรหุ้มห่อ อบรมให้สว่างอยู่ ภิกษุย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิมังสาสมาธิ ประธานสังขารว่า วิมังสาของเราจักไม่ย่อหย่อน และก็ไม่ประคองเกินไปไม่หดหู่ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ส่งออกไปภายนอกนั่นเอง คำว่าไม่ไม่ฟุ้งซ่านนี่ เบื้องหน้าเบื้องหลังก็เหมือนกัน คือ รวมความรวมความว่า <laughs> พอดีพอดีนะ แต่ในส่วนนี้นี่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่อง ความพิเศษของการทำให้มากไว้ด้วยนะ เป็นเรื่องของฤทธิ์ ก็คือ สามารถที่จะแสดงฤทธิ์ได้ เช่น หายตัวทะลุฝาทะลุกำแพง เหมือนกับว่า นก ที่บินไปในอากาศไม่มีอะไรขวางกั้น ปลาที่ ว่ายไปในน้ำได้อย่างอิสระ ไปได้อย่างไม่ติดขัด นี่คือ ฤทธิ์ ของการปฏิบัติ แต่นี่มันนอกเหนือความต้องการแล้ว คือเวลาปฏิบัตินี้เราไม่ได้หวังว่าจะมีอิทธิฤทธิ์อะไร แต่มันเป็นผลพลอยได้ ลองสังเกตดูก็ได้คนที่ มีจิตเป็นสมาธินี่เขาจะทำงานอะไรได้มากกว่าคนธรรมดาที่ไม่ได้เจริญสมาธิเพราะว่ากำลังจิตนั้นมันต่างกัน หรือว่าคนที่มีร่างกายแข็งแรงนี่ ย่อมสามารถที่จะ ทำอะไรได้มากกว่าคนที่มีร่างกายอ่อนแอ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆแต่เรื่องของจิตนั้นเรามองไม่เห็น มองไม่เห็นไม่ได้หมายความว่าไม่มี เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่ามันมีอยู่จริงอำนาจจิต ภิกษุเมื่อเจริญกระทำให้มากซึ่งอิทธิบาทสี่ย่อมได้ยินเสียงสองชนิด คือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งอยู่ไกลและใกล้ ด้วยทิพโสต อันบริสุทธิ์ล่วงโสตของมนุษย์ เนี่ย เมื่อเจริญอิทธิบาทสี่มากก็จะได้หูทิพย์ด้วย ภิกษุเมื่อเจริญได้มาก ก็สามารถที่จะกำหนดรู้จิตใจของบุคคลอื่นด้วยใจ เนี่ยเกิด เขาเรียกว่าอภิญญาขึ้นมาแล้วในทางจิต เป็นสิ่งที่ยิ่งกว่าคนอื่นแล้ว แล้วก็รู้ด้วยว่าจิตมีราคะ จิตไม่มีราคะ จิตมีโทสะหรือจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตมีโมหะ จิตปราศจากโมหะก็รู้ว่าจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่ก็รู้ว่าจิตหดหู่ จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตเป็นมหรคตก็รู้ว่าจิตเป็นมหรคต จิตไม่เป็นมหรคตก็รู้ว่าจิตไม่เป็นมหรคต คือไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตตั้งมั่นก็รู้ว่าจิตตั้งมั่น ไม่ตั้งมั่นก็รู้ว่าจิตไม่ตั้งมั่น จิตหลุดพ้นก็รู้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วหรือไม่ เนี่ยเมื่อภิกษุเจริญทำให้มากซึ่งอิทธิบาทสี่ และสามารถยังระลึกชาติก่อนได้ เป็นอันมาก บางคนก็ระลึกได้ชาติหนึ่ง บางคนก็ร้อยชาติ บางคนก็พันชาติ แสนชาติ ตลอดสังวัตกัปเป็นอันมาก นี่คนทั่วไป ส่วนพระพุทธเจ้านั้นระลึกได้ แบบ ไม่มีกำหนด คือมากเท่าที่จะระลึกได้ที่เท่าที่ต้องการจะระลึก แต่คนทั่วไป หมายถึงว่าถ้าถ้าบำเพ็ญจนได้ฌานได้คุณวิเศษในข้อนี้ ก็จะลดหลั่นกันไป ตาม ก็เรียกว่าตามอะไร ตามแต่ละบุคคลที่ที่เข้าถึงหรือว่าจิต ได้อานิสงส์ตรงนี้ เมื่อภิกษุเจริญกระทำให้มากซึ่งอิทธิบาทสี่ ย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุบัติ เลวประณีต มีผิวพรรณดี ผิวพรรณทราม ได้ดีหรือตกยาก ด้วยทิพยจักษุ อันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ ล่วงจักษุของมนุษย์หมายความว่า ได้ตาทิพย์ เหนือคนธรรมดานั่นเอง ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ที่เป็นไปตามกรรม ว่าสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดมั่น การกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นสัมมาทิฏฐิ ยึดมั่นการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เธอย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุบัติ เหลวประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดีหรือตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ ผู้เป็นไปตามกรรม ด้วยประการฉะนี้ นี่คืออานิสงส์ของ อิทธิบาทสี่ <laughs> จริงๆแล้วอานิสงส์มันยังมีอีกมากมายหลายอย่างนะท่านผู้ฟัง แต่ว่า เวลาก็อาจจะไม่พอที่จะกล่าวถึง คุณสมบัติของอิทธิบาทสี่ แต่สรุปสั้นๆง่ายๆอย่างที่บอกว่า อิทธิบาทสี่นำมาใช้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม ทางโลกก็คือญาติโยม สามารถจะนำอิทธิบาทสี่นี้ไปใช้ในการประกอบสัมมาชีพ ฉันทะก็คือ พอใจฝักใฝ่ ในกิจการงาน วิริยะต้องขยันหมั่นเพียร จิตตะเอาใจจดจ่อมีสมาธิในสิ่งนั้น วิมังสา ใช้ปัญญาไตร่ตรองพิจารณา ว่าทำแล้วจะให้ผลอย่างไร ส่วนบรรพชิตหรือนักบวชอิทธิบาทสี่นี่มีอานิสงส์มากมาย อย่างที่ได้นำมาเสนอเมื่อสักครู่ วันนี้เวลาหมดแล้วก็ ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟังของทุกท่าน หวังว่าท่านทั้งหลายนั้นคงเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ คุณความดีอันใดที่ท่านหวังหรือปรารถนา ขอคุณความดีนั้นกุศลธรรมนั้น จงสำเร็จแก่ท่าน ในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อ พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร อันชาวบ้านทำงานเพื่อกามเกียรติ จึงเกิดความตึงเครียดจนสั่นเสียว ส่วนชาววัด มุ่งขจัด ไปท่าเดียว มิให้เกี่ยวเกียรติกาม